ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนสระบุรี นำโดยนายธินกรบุญเงิน ผู้ตรวจราชการกรม ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนสระบุรี พร้อมด้วยทีมผู้บริหารได้แก่ นายบรรลุเศรษฐ์พึ่งงาม ผู้อำนวยการกลุ่มงาน บริการทางวิชาการ และปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ นางสาวนิตยาเกษตรพิบาล ผู้อำนวยการกลุ่มงานตรวจราชการ นางสาวนิสากรทุมทน ผู้อำนวยการกลุ่มงานวิจัยและพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่ บุคลากรสังกัดศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนสระบุรี นายสุกวี แย้มพุทธคุณ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ นางสาวปฐมพร คงสมบูรณ์ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ นายสราวุธ เมยขุนทศ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ นายณัฐกรธรรม แสนเสน่ห์ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ นายวันลบศรีนิธิเจษดาเสรณี นักจัดการทั่วไปชำนาญการ นางสุมิตรา ละออไข เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน นางสาวอมรรัตน์จงมีชัย เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน นางสาวสริญญา ลูกรัก นักทรัพยากรบุคคล นายกฤษดาโพงาม นักทรัพยากรบุคคล นายปริธาระดาพงศ์นักทรัพยากรบุคคล นางสาววินิทราวาดประสงค์ วิศวกรโยธา ธนพัฒน์ ผาลาด นักประชาสัมพันธ์ นายกฤษณะธาตุทอง นักวิชาการพัสดุ และทีมงานบริการ สพช.สระบุรี
ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนสระบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่าน มิตรภาพเริ่มต้นที่ ศพช.สระบุรี